ศรีราชา ในร่มเงาความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ศรีราชา เมืองน่าอยู่ ในร่มเงาความเสี่ยงจากอุตสาหกรรมใหญ่ ศรีราชา จังหวัดชลบุรี เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเมืองชายทะเลที่สงบ น่าอยู่ มีเสน่ห์ของวิถีชีวิตดั้งเดิม ผสมผสานกับความทันสมัย เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคตะวันออก อย่างไรก็ตาม ภายใต้ความน่าอยู่และคึกคักนี้ศรีราชากลับตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าเรือแหลมฉบัง และนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่รายรอบ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของโรงงานเคมี และคลังสินค้าอันตราย ความใกล้ชิดนี้ได้นำมาซึ่งความเจริญทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยความอันตรายและความเสี่ยง จากอุบัติเหตุร้ายแรงที่ประชาชนไม่ควรมองข้าม บทเรียนจากอดีต ความเสี่ยงที่เคยเกิดขึ้นจริง ประวัติศาสตร์ได้ย้ำเตือนถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในพื้นที่ใกล้เคียงศรีราชา โดยเฉพาะในเขตนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง เหตุการณ์ ระเบิดและสารเคมีรั่วไหลณท่าเรือแหลมฉบัง การระเบิดของตู้คอนเทนเนอร์สารเคมี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเหตุการณ์ที่ตู้คอนเทนเนอร์บรรจุแคลเซียมไฮโปคลอไรด์ซึ่งเป็นสารอันตรายแต่ไม่ได้แจ้งอย่างถูกต้อง บนเรือบรรทุกสินค้าที่จอดเทียบท่าเกิดระเบิดและเพลิงไหม้ทำให้มีสารเคมีรั่วไหลกระจายสู่ชุมชนโดยรอบ ส่งผลให้ประชาชนและผู้ปฏิบัติงานได้รับบาดเจ็บ จากการสูดดมและสัมผัสสารเคมี มีการประกาศเป็นพื้นที่สีแดง และต้องเร่งอพยพผู้คนออกจากพื้นที่ เหตุเพลิงไหม้ระเบิดคลังสินค้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดเหตุไฟไหม้และระเบิดในคลังสินค้าที่ท่าเรือแหลมฉบัง พบสารเคมีรั่วไหล เช่น ยู เอ็น สองศูนย์หนึ่งสี่ คลาส ห้าจุดหนึ่ง สารออกซิไดซ์ มีผู้บาดเจ็บจากการสูดดมสารเคมี เหตุการณ์ในโรงงานอื่น ๆ แม้จะไม่ได้อยู่ในตัวศรีราชาโดยตรง แต่เหตุการณ์เช่น แอมโมเนียรั่วไหลจากโรงงานผลิตน้ำแข็งในอำเภอบางละมุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผู้บาดเจ็บนับร้อยราย ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอุบัติเหตุจากสารเคมีสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และส่งผลกระทบในวงกว้าง เหตุการณ์เหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่มาจาก ความประมาทในการขนส่งและจัดเก็บสินค้าอันตราย การละเลยการแจ้งข้อมูลสารเคมีที่ถูกต้อง และความผิดพลาดในกระบวนการผลิตของโรงงานที่อยู่ใกล้ชุมชน ซึ่งผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเขตอุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ขยายออกไปสู่ชุมชนเมือง และสิ่งแวดล้อมทางทะเลด้วย แนวทางการเตรียมพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาความเสี่ยงและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในศรีราชา ควรเตรียมพร้อมในทุกด้าน หนึ่ง. การป้องกันและลดความเสี่ยง มาตรการของภาคอุตสาหกรรม โรงงานและท่าเรือต้องมีการบริหารจัดการความปลอดภัย Safety Management System ที่เข้มงวด ตรวจสอบและซ้อมแผนฉุกเฉินประจำปี และปฏิบัติตามมาตรฐานการขนส่ง จัดเก็บสารเคมีอันตรายอย่างเคร่งครัด รวมถึงการจัดทำคิเคนโยชิ training การวิเคราะห์คาดการณ์อันตรายที่แฝงอยู่ เพื่อสร้างความตระหนักแก่พนักงาน การเฝ้าระวังของภาครัฐและชุมชน หน่วยงานภาครัฐต้องตรวจสอบการปฏิบัติงานของโรงงานอย่างสม่ำเสมอ และชุมชนควรมีช่องทางในการร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสความผิดปกติ สอง แผนฉุกเฉินที่ควรเตรียมพร้อม แผนฉุกเฉินร่วมต้องมีแผนปฏิบัติการฉุกเฉินจากสารเคมีและวัตถุอันตราย ที่เชื่อมโยงระหว่างโรงงาน นิคมอุตสาหกรรม เช่น นิคมแอมแหลมฉบัง มีแผนอยู่แล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานระดับจังหวัด เช่น กรมควบคุมมลพิษ และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ครัวเรือนควรพิจารณาเตรียมอุปกรณ์ป้องกันเบื้องต้น เช่น หน้ากากป้องกันสารเคมีหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีคุณภาพ และมีถุงยางชีพฉุกเฉิน การเตรียมพร้อมของสถานพยาบาล โรงพยาบาลในพื้นที่ เช่น โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา และโรงพยาบาลแหลมฉบัง ต้องเตรียมความพร้อมทั้งด้านสถานที่ เวชภัณฑ์สำหรับผู้ที่สัมผัสสารเคมี และบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับการฝึกอบรมเฉพาะทาง สี่ ช่องทางการสื่อสาร ระบบแจ้งเตือนที่รวดเร็ว ต้องมีระบบการแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินที่รวดเร็ว และเข้าถึงประชาชนในวงกว้างทันทีที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่สีแดงที่ใกล้เคียง ข้อมูลที่ชัดเจน การสื่อสารต้องระบุชนิดของสารเคมีถ้าทราบ ระดับความอันตราย ทิศทางลม และคำแนะนำที่ชัดเจนในการปฏิบัติตัว เช่น ควรปิดบ้านอยู่ในที่สูง อพยพไปทางทิศใด ศูนย์อำนวยการร่วม จัดตั้งศูนย์อำนวยการในสถานการณ์ฉุกเฉินทันที เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานงานและให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้แก่สาธารณะ ห้า การอพยพ กำหนดเส้นทางและจุดอพยพ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องกำหนดเส้นทางอพยพ และจุดรวมพลหรือศูนย์พักพิงฉุกเฉินที่ชัดเจน และมีการซักซ้อมอย่างสม่ำเสมอ โดยคำนึงถึงทิศทางลม และลักษณะภูมิประเทศ เพื่อหลีกเลี่ยงการเคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง การจัดการจราจร เตรียมแผนการจัดการจราจรฉุกเฉิน เพื่ออำนวยความสะดวกในการอพยพและเคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่รถพยาบาล สิ่งที่ประชาชนศรีราชาควรปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ตั้งสติและติดตามข่าวสาร ป้องกันตัวเองจากสารเคมี หากอยู่ใกล้แหล่งกำเนิด อพยพทันที ตามเส้นทางที่กำหนด โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางทวนลม หากไม่สามารถอพยพได้ทัน เข้าอาคารที่แข็งแรง ปิดประตูหน้าต่างทุกบาน ให้สนิท ปิดเครื่องปรับอากาศ และอุดช่องว่างด้วยผ้าเปียก Shelter in place ปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากสัมผัสหรือสูดดมสารเคมี ให้รีบเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังที่อากาศถ่ายเท ถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนออก ล้างผิวหนังด้วยน้ำสะอาดมากๆ และรีบนำส่งโรงพยาบาล ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด ศรีราชาเป็นเมืองที่มีศักยภาพ แต่การอยู่ร่วมกับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่จำเป็นต้องมาพร้อมกับการบริหารจัดการความเสี่ยงที่โปร่งใสและมีประสิทธิภาพสูงสุด ความตระหนักและการเตรียมพร้อมของทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนเท่านั้น ที่จะทำให้ศรีราชาเป็นเมืองน่าอยู่ได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัยอย่างแท้จริง